โอ้โหไม่โดน เอา ทีเดียวด้วย โอ้ยตีไปไหนเนี่ย ติดเลย <laughs> ตัวเท่านี้ยังติดอ่ะ <laughs> เต็มปาก <laughs> โอ้ ดูไซส์สักก่อน แว้นมากเลยแล้วปล่อยมันไปครับ <laughs> เล็กไปวันนี้ได้หลายตัวแล้ว ได้ 5-6 ตัว แต่ไซส์เนี่ยอยากทำเค็มนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปก็ได้ ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วผมก็เก็บปลาช่อนนะครับก็น้ำน้อยๆนะครับ ได้เรื่องเลย ร้อนน่ะ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นไปเล่นของใหญ่ เก็บปลาช่อนป๊อกไปก่อนเจอครับผม